ขอให้เราสงบใจ อธิษฐาน ร่วมกัน สาธุการข้าแต่พระเจ้า พระบิดา พระผู้สร้าง พระผู้กำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ในจักรวาลนี้ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่เป็นนิจแต่เพียงพระองค์เดียว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ และประกอบด้วยพระเมตตาคุณ อันไม่รู้สิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า เช้าวันนี้ข้าพงหลายเข้ามาเฝ้าพระองค์พร้อมกัน ด้วยใจโมทนา ขอน้อมกราบแทบพระบาทของพระองค์ ระลึกถึงพระองค์ ในทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้กับข้าพงหลายผู้เป็นประชากรของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายเป็นคนผิดคนบาป ข้าพงหลายรู้ตัวดีว่า ข้าพงหลายไม่สามารถ ที่จะมีชีวิต อยู่ได้ อย่างปลอดภัยถ้าปราศจากพระองค์ พระองค์ไม่ทรงเพียงแต่จะเลี้ยงดูชีวิตร่างกายของข้าทั้งหลายเท่านั้น แต่พระองค์ทรงประทานชีวิตใหม่ ให้กับจิตวิญญาณของข้าทั้งหลาย เพื่อข้าทั้งหลายจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันกับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณและความรักของพระองค์ และขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่ข้าพงหลายได้ระลึกถึงการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ในวันนี้ พระองค์เสด็จมาเพื่อจะช่วยข้าทั้งหลาย ให้ข้าทั้งหลายได้เป็นอิสระจากโทษทัณฑ์แห่งความตาย เป็นอิสระจากความผิดบาปทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้า ขอให้วันนี้จะเป็นวันที่เตือนสติให้ข้าทั้งหลายระลึกถึงอยู่เสมอว่า ทุกครั้งที่ข้าทั้งหลายร้องโฮสนา ข้าทั้งหลายกำลังร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ในเวลานี้ด้วย เมื่อข้าพระองค์หลายต้องตกอยู่ท่ามกลางปัญหามากมายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาโรคติดต่อที่กำลังระบาดไปทั่วโลก ขอทรงให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้สงบลงโดยเร็วเถิดพระบิดาเจ้าข้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระโลหิตและพระกายของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ที่ได้ยอมสละเพื่อข้าทั้งหลายจะมีโอกาสได้คืนดีกันกับพระองค์ใหม่ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของข้าทั้งหลายนั้นจะได้รับการชำระจากพระองค์ให้สะอาดบริสุทธิ์ สมกับที่พระองค์ทรงให้ข้าทั้งหลายเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ ขอให้การนมัสการในเช้าวันนี้จะช่วยให้ข้าทั้งหลายมีพลังและมีความมั่นใจในความรอดที่ข้าทั้งหลายจะได้รับจากพระองค์เจ้า และขอให้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้จะเป็นแสงสว่างที่จะนำทางชีวิตของข้าทั้งหลายให้ดำเนินไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงสอนให้ข้าทั้งหลายอธิษฐานพร้อมกันดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าทั้งหลายในกาลวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษต่อผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
อาเมน อาเม น อาเมน
อัญเชิญพระวจนะของพระเจ้า จากพระกิตติคุณยอห์น ยอห์นบทที่สิบสอง ข้อสิบสองถึงสิบเก้า วันรุ่งขึ้น เมื่อคนเป็นอันมาก ที่มาในงานเทศกาลนั้น ได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็พากันถือทางอินทผลัมออกไปต้อนรับพระองค์ ร้องว่า โฮซานา ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอล ทรงพระเจริญ และพระเยซูทรงพบลูกลาตัวหนึ่ง จึงทรงลานั้น เหมือนดังที่มีคำเขียนไว้ว่า ธิดาแห่งซีโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย จงดูกษัตริย์ของเธอทรงลูกลาเสด็จมา ทีแรก พวกสาวกของพระองค์ไม่เข้าใจในเหตุการณ์นั้น แต่เมื่อพระเยซูทรงประสบเกียรติกิจแล้ว เขาจึงระลึกได้ว่ามีคำเช่นนั้นเขียนไว้กล่าวถึงพระองค์ และคนทั้งหลายได้กระทำอย่างนั้นถวายพระองค์ คนทั้งปวงซึ่งได้อยู่กับพระองค์ เมื่อพระองค์ได้ทรงเรียกลาซารัสให้ออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ และทรงให้เขาฟื้นขึ้นมาจากความตาย ก็เป็นพยานในสิ่งที่เขาได้ยินและได้เห็น เหตุที่ประชาชนพากันไปหาพระองค์ ก็เพราะเขาได้ยินว่าพระองค์ทรงกระทำหมายสำคัญนั้น พวกฟาริสีจึงพูดกันว่า ท่านเห็นไหมว่าท่านทำอะไรไม่ได้เลย ดูสิ โลกตามเขาไปหมดแล้ว นี่คือพระวจนะของพระเจ้า ให้เราขอบพระคุณพระองค์ ปัจจุบันมีกลุ่ม เอฟ ซี ที่ติดตามคนดังตามโซเชียลมีเดียมากมาย ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน ไอ จี หรือที่เรียกว่า Instagram ในเหตุการณ์นี้พวกยิวก็ติดตามพระเยซูคริสต์ เพราะเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงอยู่ที่หลุมฝังศพของลาซารัส ใน Instagram หรือ Facebook ของพระองค์นั้น พระองค์ทรงเช็คอินที่นั่น และพระองค์ทรงตั้งพระสเตตัสของพระองค์ว่า เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต จากนั้นพวกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พากันกดไลค์แล้วก็แชร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นมานั้น เพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์ และซึ่งเป็นในช่วงเทศกาลนั้นก็คือเทศกาลปัสกา พวกยิวจึงมารวมตัวกัน พี่น้องทั้งหลายครับ นัยยะสำคัญที่พระเยซูได้ทรงกระทำ พระองค์ทรงลูกลา เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว นั่นคือในพระคัมภีร์เดิม กษัตริย์ซาโลมอนทรงใช้ลาเพื่อเข้ารับการเฉลิมราชสมบัติต่อจากพระราชบิดา นั่นคือกษัตริย์ดาวิด ในเหตุการณ์นั้นเอง ประชาชนก็มารวมตัวกัน พากันโบกใบไม้ ทางตาล ใบอินทผลัม ต้อนรับกษัตริย์ซาโลมอน ดังที่พวกเขาได้โห่ร้องสรรเสริญพระเยซูในข้อที่ สิบสาม ซึ่งบันทึกเอาไว้ว่า พวกเขาก็พากันถือทางอินทผลัมออกไปต้อนรับพระองค์ ร้องว่า โฮซานา ขอพระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอล ทรงพระเจริญ จากเรื่องนี้เราได้พบว่ามีผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ หรือเราอาจจะเรียกว่า Jesus เอฟ ซี หรือ Jesus Follower อยู่สามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือประชาชน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ชอบการอัศจรรย์ และชอบติดตามคนดัง จากข้อที่ สิบแปด บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่า เหตุที่ประชาชนพากันไปหาพระองค์ ก็เพราะเขาได้ยินว่าพระองค์ทรงกระทำหมายสำคัญนั้น นั่นคือการที่พระองค์ได้ทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นมาจากความตาย จากภาพใน เฟซบุ๊ก ที่พระองค์ทรงชูมือลาซารัสหน้าอุโมงค์ฝังศพ พระสเตตัสของพระองค์ที่ชัดเจนว่า พระองค์ทรงเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต กลุ่มคนเหล่านี้จึงพากันกดไลค์ กดแชร์ กด add friend และกด Follow ไอ จี ของพระองค์ พากันติดตามพระองค์ไปในกรุงเยรูซาเล็มวันนั้น พวกเขาหวังจะได้รับอิสระจากโรมัน และต้องการให้ความเป็นใหญ่ในอดีตกลับคืนมา แต่พี่น้องทั้งหลายครับ สิ่งนี้ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า สุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่หนึ่ง ได้บันทึกเอาไว้ว่า แผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า จึงไม่แปลกเมื่อประชาชนผิดหวังที่พระเยซูคริสต์ไม่ได้ทรงกระทำตามที่พวกเขาคาดหมายไว้ จากเสียงร้องสรรเสริญพระองค์ในไม่กี่วันต่อมา จึงกลับกลายเป็นเสียงที่โห่ร้อง ร้องให้ตรึงพระองค์เสีย กลุ่มที่สองคือกลุ่มฟาริสีและพวกผู้นำศาสนา ในข้อที่สิบเก้าได้บันทึกเอาไว้ว่า พวกฟาริสีจึงพูดกันว่า ท่านเห็นไหมว่าท่านทำอะไรไม่ได้เลย ดูสิ โลกตามเขาไปหมดแล้ว น่าเสียดายที่บรรดากฎบัญญัติและศีลธรรมที่พวกเขาได้ฉาบชีวิตภายนอกไว้ กลับกลายเป็นกำแพงที่ขวางกั้นพวกเขากับเพื่อนมนุษย์ และสัจจะความจริงที่กำลังปรากฏในพระเยซูคริสต์ ตั้งแต่ที่พระเยซูคริสต์ทรงเริ่มพันธกิจ จนถึงการฟื้นคืนชีพของลาซารัส คนกลุ่มนี้คือฟาริสี ก็ต่างเร่งรีบที่จะติดตามพระองค์ กดไลค์ กด add friend กด follow พระองค์ เพียงเหตุผลที่จะจับผิด และเอาผิดกับพระเยซูคริสต์ ซึ่งตรงกันข้ามกับนิยามความรักจากจดหมายฝากของอัครทูตเปาโล นั่นคือการเชื่อในส่วนดีของคนอื่นเสมอ และมีความทนต่อความผิด กลุ่มที่สามคือสาวกของพระเยซูคริสต์ ในข้อที่สิบหก ได้บันทึกไว้ว่า ทีแรกพวกสาวกของพระองค์ไม่เข้าใจในเหตุการณ์นั้น แต่เมื่อพระเยซูทรงประสบเกียรติกิจแล้ว เขาจึงระลึกได้ว่ามีคำเช่นนั้นเขียนไว้กล่าวถึงพระองค์ และคนทั้งหลายได้กระทำอย่างนั้นถวายพระองค์ จากบันทึกของยอห์น คนกลุ่มนี้คือสาวกของพระเยซู ในเวลานั้นมีแต่ความว่างเปล่ามากที่สุด ไร้ความเข้าใจ ไร้วัตถุประสงค์ และอาจมองพระเยซูคริสต์อย่างผิวเผินเหมือนคนทั่วไป แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อผู้ติดตามหรือ follower กลุ่มนี้ได้มีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์มากขึ้น พวกเขาก็เข้าใจทุกอย่าง เหมือนดังที่บันทึกเอาไว้ในจดหมายฝากหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สิบสอง เพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้ง เหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า ปัจจุบันนี้บนเส้นทางที่เราทั้งหลายได้ติดตามพระเยซูคริสต์ไป เราได้สัมผัส ได้ประสบและมองเห็นอะไรมากมาย เราได้เห็นความไม่เท่าเทียมในสังคม อาชญากรรมที่เลวร้าย สงครามและโรคระบาด ณ เวลานี้เราทั้งหลายอาจมีคำถามและมีความไม่เข้าใจ แต่พี่น้องทั้งหลายครับ อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เพียงติดตาม ติดสนิท และมองดูสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำ และในที่สุด สักวันเราทั้งหลายจะเข้าใจอย่างชัดแจ้ง อัครทูตเปโตรเป็นหนึ่งในสาวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์เข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ในเวลานั้นท่านก็ไม่เข้าใจ ท่านเคยปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึงสามครั้ง และท่านก็ได้ละทิ้งวิถีแบบพระเยซูคริสต์กลับคืนสู่อาชีพเดิม คือการประมง แต่ในที่สุด follower กลุ่มที่สามอย่างเปโตร ก็เกิดความเข้าใจ จนสำแดงเป็นการกระทำที่น่ายกย่อง พระเยซูคริสต์ได้ตรัสในตอนสุดท้ายของยอห์นว่า เปโตรจะถูกพาไปที่ซึ่งท่านไม่ปรารถนา เพราะพระองค์ทรงรู้ว่า เปโตรจะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยการเป็นมรณสักขี หรือการพลีชีพเพื่อความเชื่อ Jesus Follower ทั้งหลาย หรือผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ ผมอยากจะเชิญชวนให้ท่านได้ติดตามพระองค์เข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ไปสู่วิถีแห่งกางเขน ร่วมรับความเจ็บปวดกับมนุษยชาติ มีความรัก การแบ่งปัน และเสียสละในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสว่า จงตามเรามาเถิด ให้เราทั้งหลายได้สงบใจอธิษฐานร่วมกัน สาธุการข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงถ่อมพระองค์ลงมาเป็นมนุษย์แท้ และเป็นพระเจ้าแท้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งสำแดงในชีวิตของพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้เกียรติแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ไม่สมควร ในการที่ทรงเลือกและทรงเรียกให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นผู้ติดตามพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนกับสาวกของพระองค์ ที่ติดตามด้วยความมั่นใจและความอดทน แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ อาจมีคำถามและความไม่เข้าใจมากมาย แต่ในบั้นปลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อและมั่นใจว่า พระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ประจักษ์แจ้งกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงพันธกิจของคริสตจักร ระลึกถึงบรรดาสมาชิก ผู้เจ็บป่วย และผู้อาวุโส ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสัมผัสแตะต้องบุคคลเหล่านั้น ด้วยฤทธิเดชจากพระเยซูคริสต์แพทย์ผู้ประเสริฐ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ แห่งการประเล้าประโลมใจ โปรดทรงนำ ประมุขของประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ นายกรัฐมนตรี และบรรดาผู้นำทั้งปวง ที่จะได้รับพระพร สติปัญญาจากพระองค์ ในการนำพาประสบกนิกรไทยทุกคน ไปสู่ความไพบูลย์และสันติสุข ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงสถานการณ์ที่บรรดาประชาชาติ ผู้ซึ่งเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ กำลังทนทุกข์ทรมานร่วมกัน ทั้งร่างกาย จิตใจ สภาพเศรษฐกิจ สังคมที่ถดถอย เพราะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อและวางใจว่า พระองค์ทรงอยู่เหนือเหตุการณ์เหล่านี้ และพระองค์จะทรงขจัดปัดเป่าให้หายไปโดยเร็ว ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานด้วยความเชื่อวางใจในพระองค์ และที่สุดนี้ ขอพระคุณ ความรัก สันติสุข ซึ่งมาจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ คือจากพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ดำรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ตลอดวันนี้ พรุ่งนี้ และในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ และสืบสืบไปเป็นนิจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ในพระเยซูเสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบดวงน้ำกระแสชน กอบล้างดวงกมลปุถุชนพ้นราคี อาเมน